สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ HYPER PIXEL นะครับ กับผมชาติ HYPER PIXEL นะครับ วันนี้เรากลับมากันอีกแล้วในรีวิวป้ายยานะครับ ซึ่งครั้งนี้ผมนำเสนอนาฬิกาข้อมือสำหรับคุณผู้ชายนะครับ เราจะมาพูดคุยกัน และก็มาดูซิว่านาฬิกาเรือนใหม่ที่ผมเอามารีวิวตัวนี้จะคุ้มค่าขนาดไหน แต่เขาบอกไว้ก่อนนะว่าตัวนี้สวยได้รับแรงบันดาลใจมาจากนาฬิกาแบรนด์หรูชื่อดังระดับโลก ซึ่งราคาจะจำหน่ายตัวหนึ่งเนี่ยหลายแสนเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าสำหรับเจ้าตัวนี้จะเป็นนาฬิกาที่เรียกว่า Homage หรือว่านาฬิกาที่ได้รับแรงบันดาลใจจากสินค้าหรือนาฬิกาที่เป็น iconic ดังๆ นั่นเองครับ ก็ยังคงอยู่กับแบรนด์ที่มีชื่อว่า Pagani Design นาฬิกาแบรนด์ดังจากจีนที่มีโรงงาน finishing แล้วก็มีฝีไม้ลายมือในการทำนาฬิกาเนี่ยค่อนข้างดีมากๆเลยทีเดียว จนเรียกว่าต่างประเทศยอมรับ แล้ววันนี้นะครับนาฬิกาของ Pagani Design ที่เราจะมาพูดคุยกันก็คือ Pagani Design PD 1679 นั่นเองครับ แล้วตอนนี้ 1679 ก็อยู่ในมือของผมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ผมได้ราคาจะจำหน่ายมานะครับ อยู่ประมาณ 3,000 กว่าบาทนะครับ บวกลบนิดหน่อยขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นขึ้นอยู่กับร้าน เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ใต้ description ไม่แพงเลย มาดูกันข้างในดีกว่าว่าเขาได้แรงบันดาลใจมาจากนาฬิการุ่นไหนกันนะครับทายกันถูกหรือเปล่าลองคอมเมนต์กันดูนะ มาถึงเปิดพระอบปั๊บนี่เห็นเลยไหมว้าวนี่คือตัวนาฬิกาของ Pagani Design นะครับ1679ตัวนี้จะเห็นว่าเป็นคู่สี two-tone นะครับ เป็นสีดำกับสีส้ม ซึ่งตัวนี้เนี่ยเพื่อนๆเดาออกไหมครับว่าตัวนี้เขาเหมือนกับรุ่นไหนเอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ตัวนี้นะครับได้รับแรงบันดาลใจมาจากแบรนด์ชื่อดังอย่าง Omega Seamaster Professional นั่นเองครับ โดยที่เราสังเกตนะครับว่าตัวเรือนนั้นมี diver ของ bezel เนี่ยนะครับแบบหมุนได้ข้างซ้ายข้างเดียว ข้างขวาหมุนไม่ได้เหมือนในการดำน้ำทั่วไปเห็นไหมครับ เสียงคลิกและความแน่นของงานเห็นไหมฮะก็เรียกว่าโอ้โหโอเคเลย ตัวของหน้าปัดเขาจะทำเป็นขอบแบบแนว diver นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะมีสีส้มนะครับสเกลย่อยอยู่ที่ 15 นาที นอกจากนั้นจะเป็นสีดำแล้วก็มีตัวหนังสือสีขาว ตัวนี้จะมีการใช้ marker นะครับเป็นแท่งสี่เหลี่ยมอยู่รอบๆ แล้วก็จะมีเข็มซึ่งเข็มของเขาจะเป็นเข็มสไตล์เป็นหัวลูกศรนะครับ แล้วก็มีเข็มวินาทีเป็นสีส้ม ปลายลูกศรสีขาว อันนี้สวยมากๆ เป็นตัวจุดเด่น ในขณะเดียวกันตัวเลขของเขาจะมีแค่ 3 หลักนะครับ มี 12 มี 3 มี 9 ส่วนเลข 6 จะเป็น ตัวของ Date Window หรือตัวแสดงวันที่นั่นเอง นอกจากนั้นตรงกลางเนี่ยเป็นโลโก้ Pagani Design พร้อมชื่อ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยจะมีตัวหนังสือ3บรรทัดนะ2บรรทัดแรกเป็นสีขาว อีก1บรรทัดเป็นสีส้ม กระจกด้านหน้าของเขาถ้าเราดูดีๆจากด้านข้างนี่มันจะมีความโดมเล็กๆนะครับออกมาตรงขอบเนี่ยมันจะปูดขึ้นมาเล็กน้อยแล้วก็ตรงกลางจะมีความป่องกว่าด้านขอบนิดหน่อย ในขณะเดียวกัน finishing เนี่ยด้านข้างจะเป็นปัดแบบลาย satin finish ปัดด้านนะครับดูด้านหลังของตัวเครื่องก็จะพบว่าฝาหลังของเขานั้นจะเป็นแบบผนึกนะครับตัว hairspring ทำการ movement เคลื่อนที่ไปไปมาๆเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นเครื่อง automatic ไม่ต้องใส่ถ่านเลยนะครับจะเห็นว่าตัวสายเนี่ยมันจะมองเผินๆเหมือนจะเป็นลายผ้านะจริงๆมันคือซิลิโคนครับแล้วก็มีมัดก้ามเหมือนกับทำตัวหนังเลย ส่วนตัวรูของเขาตัวนี้จะมีการสลับ2สีขึ้นมาด้วยสวยมาก ซึ่งข้างล่างเนี่ยเขาจะเห็นว่าเป็นสีส้มปั๊มลายมาเหมือนโอเมก้ามาก ตรงนี้มันจะเห็นว่ามันจะเป็นเหมือนปั๊มลายใช่ไหมแล้วมันจะมีเหมือนโค้งๆขึ้นมาซึ่งจริงๆอ่ะ original ของมันเลยอ่ะตรงนี้มันจะเป็นโลโก้ของโอเมก้าขณะเดียวกันเนี่ยจะเห็นว่า basket ของเขาเนี่ยจะเป็นแบบบีบด้านข้างแล้วยื่นมาแบบนี้ ตรงนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆมันจะเป็นโลโก้ Pagani Design ฮะแต่ถ้า original ตัวนี้จะเป็นโลโก้โอเมก้าในขณะเดียวกันครับเพื่อนๆมาดูตรงนี้นะครับจะเห็นว่าตัว crown ของเขานั้นจะอยู่ที่3นาฬิกาจะมีขนาดใหญ่จับค่อนข้างง่ายแซะร่องมาดี แล้วก็จะมีวงแหวนสีส้มนะครับพอมาดูตรงด้านข้างจะเป็นการยิงเลเซอร์3มิติขึ้นมาเนี่ยเป็นตัวโลโก้ Pagani Design ครับตรงบริเวณตำแหน่ง 10นาฬิกาจะมีวงแหวนตัวนี้อีกหนึ่งอัน อันนี้จะเป็น Helium Escape Valve เหมือนนาฬิกา diver แบบตัว original ตัวมืออาชีพเลย ซึ่งอันเนี้ย ในความเป็นจริงเราก็คงไม่เอานาฬิกาอย่างนี้ไปดำน้ำแบบมืออาชีพซีเรียสซีเรียสเนาะคือพูดง่ายๆคือใช้งานหมุนออกมาอะไรเงี้ยได้จริง แต่ไม่รู้ว่าใช้งานในการดำน้ำอ่ะ100 เมตร ยังจำเป็นต้องใช้ Helium Escape Valve หรือเปล่า คราวนี้นะครับในส่วนของตัว crown ที่อยู่ตรงด้าน 3 นาฬิกาตัวนี้จะเห็นว่าเป็น screw down crown นะครับเราจะตั้งเวลาหรือตั้งวันที่ใช่ไหมครับเพื่อนๆจะต้องทำการหมุนลงมาก่อน คราวนี้พอเมื่อเราคลายตัว screw down เรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะเด้งออกมาเบาๆนิดนึงนะครับให้เราทำการหมุนขึ้นเป็นการขึ้นลานนั่นเองครับพอหมุนขึ้นไปสัก 4-50 รอบ มันจะเริ่มตึงๆก็ให้หยุดนะครับไม่จำเป็นต้องขึ้นจนแน่นนะครับทีนี้พอเมื่อเราดึงออกมาอีกหนึ่งขยัก จะพบว่าเข็มวินาทีจะยังไม่หยุดนะครับเพราะมันเป็นการตั้งวันที่นั่นเองครับพอเมื่อเราหมุนลงอย่างนี้นะครับตัวเลขของวันที่ตรง 6 นาฬิกานะครับก็จะทำการหมุนตามไปด้วย คราวนี้ขยักที่2ปุ๊บออกมาเห็นไหมจะพบว่ามันเป็นการแฮกเข็มนั้นวินาทีแล้วเข็มวินาทีจะไม่วิ่งเราจะสามารถปรับเวลาได้แบบนี้นะครับพอเมื่อมันหมุนครบ2รอบเนี่ยก็คือครบ24ชั่วโมงเนี่ยตัววันที่ด้านล่างมันก็จะปรับตามด้วยนะครับ ทีนี้พอเมื่อเราตั้งเวลาทุกอย่างได้แบบนี้ปั๊บให้เพื่อนๆดันตัว crown นะครับเข้าไปให้สุดแล้วก็กดค้างไว้นะครับแล้วก็หมุนขึ้นเป็นการล็อกเม็ดมะยมหมุนขึ้นไปเรื่อยจนกระทั่งมันหมุนไม่ได้แล้วนั่นก็คือมันล็อกแน่นแล้วนั่นเองครับก็จะพบว่าเข็มวินาทีก็จะกลับมาวิ่งตามปกติเป็นที่เรียบร้อยง่ายนิดเดียวครับ ตัวเครื่องนั้นจะเป็นระบบ Movement Japan Seiko NH35 นะครับซึ่งเป็นระบบออโต้ไม่ต้องใส่ถ่าน สามารถใช้งานได้ยาวๆเลยครับในขณะเดียวกันครับตัวเรือนตัวนี้จะเป็นแบบ Stainless Steel 316L กระจกด้านหน้าเป็น Sapphire ถือว่า work มาก นอกจากนั้นระบบกันน้ำจะอยู่ที่ 100 เมตร ตัวเรือนตัวนี้นะครับก็จะมีความหนาของตัวเรือนนะครับอยู่ที่ 16 มิลลิเมตร ความกว้างของหน้าปัดนั้นจะอยู่ที่ 42 มิลลิเมตรนะครับ ความกว้างของสายตัวนี้จะมีความกว้างอยู่ที่ 22 มิลลิเมตรครับเพื่อนๆสามารถซื้อสายเบอร์ 22 มิลลิเมตรมาใส่ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นสายหนังสายผ้านาโต้หรือสายโลหะ ความยาวของสายตัวนี้อยู่ที่ 220 มิลลิเมตรครับ ตัวเรือนนั้นรวมสายจะอยู่ที่ 112 กรัมครับ ตัวนี้นะครับก็จะมี 2 รุ่นนะครับเป็นแบบรุ่นที่เป็นสายแบบ stainless steel กับรุ่นที่เป็นสายซิลิโคนส่วนสีนั้นจะมีหลายรูปแบบนะครับก็จะเป็นสีแดงน้ำเงินหน้าปัดขาวสีน้ำเงินหน้าปัดสีน้ำเงินสีส้มดำแบบตัวนี้นะครับแล้วก็สีดำล้วนครับก็แล้วแต่เพื่อนๆลองเลือกดูว่าชอบตัวไหนครับ คราวนี้มาดูในส่วนของการใช้งานสายบ้างนะครับก็จะพบว่าสายของเขาจะออกมาเป็นแบบนี้ตัว buckle เราจะสามารถบีบจากตรงนี้นะครับด้านข้างบีบออกมาแบบนี้ กางออกมาจะเห็นว่าสายมันจะดูงงๆหน่อยนะครับถ้าใครไม่เคยใส่นาฬิกาแบบนี้จะงงๆให้เราเอาตัวสายนะครับด้านที่เป็นตัวนี้มันจะมีรูนะครับเสียบเข้าไปมันก็จะติดตรงเดือยแหลมๆที่มันเป็นเข็มของเข็มขัดใช่ไหมครับให้เอายกขึ้นเล็กน้อยแล้วก็ไล่เข้าไปค่อยๆบีบบีบมันงอๆนิดนึงอย่าเพิ่งให้มันลงไปในรูนะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะขยับไม่ได้คล้องเข้าไปเรื่อยๆพอดันเข้าไปถึงจุดที่เราโอเคแล้วก็ทำการเอานิ้วนะครับดันให้มันแทงทะลุเข็มก็จะออกมาเป็นเงินเงินเล็กๆแบบนี้พอตอนนี้เสร็จแล้วก็จะพบว่าสายมันจะคล้องเข้าไปข้างในตัวเหล็กแบบนี้เหล็กจะอยู่ด้านนอกนะครับส่วนสายจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวเรามาลองขึ้นข้อกันดูดีกว่านะครับเอาข้อมือของเราสอดเข้าไปเลยพอสอดไปเสร็จเนี่ยตรงนี้เพื่อนๆจะพบว่าสายซิลิโคนมันจะอ้อมมาแบบนี้ใช่ไหมครับให้เราเอานิ้วดันไว้แล้วก็ทบสายได้เลยครับ แบบนี้ แล้วมันก็จะลงมาแบบนี้กดลงไป ล็อกแล้วชิลมากจะพบว่าพอดีเป๊ะไม่หลวมไม่แน่นใครที่ข้อมือนะครับเล็กกว่า 6.5 นิ้วหรือ 16.5 เซนผมไม่แนะนำนะครับต้องเปลี่ยนสายเป็นสายอย่างอื่นสายสั้นสายเหล็กอะไรที่มันตัดข้อได้คุณจะพบว่าตัวสายซิลิโคนเนี่ยมันกำลังดีนะครับตัวขอบของซิลิโคนเนี่ยเขาเก็บรอยมาดีมากไม่คมไม่บาดมือนะครับอันนี้ดีมากๆแล้วก็พอเราใส่เนี่ยสีสันมันดูดุดันขรึมๆแต่แอบซ่อนความสนุกสนานของสีส้มไว้อันนี้ผมว่าใส่แล้วมันดูเท่นะครับแล้วก็เนี่ยใส่ไปลุยไปถ่ายรูปมาหลายวันกลับมายังหารอยไม่เจอเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครไม่ได้ไปตอกไม้ไปทำงานอะไรที่มันลำบากเนี่ยก็จะเหมือนนาฬิกาทั่วไปเลยใช้งานตามปกตินะครับไม่ได้เกิดรอยง่ายขนาดนั้นซึ่งผมไม่ได้เปลี่ยนสายให้ดูนะครับในรอบนี้เพราะว่าตัวเรือนของเขาเนี่ยผมว่ามันดีไซน์คู่สีมา match กับตัวสายซิลิโคนสวยงามอยู่แล้วเรียกได้ว่าซื้อมาแล้วจบใส่ได้เลย คราวนี้มาพูดถึงในเรื่องของการใช้งานนะครับสำหรับ Pagani Design เนี่ยผมก็ลอง test หมดแล้วนะไปเล่นบาสไปตีแบดไปอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็พบว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเครื่องที่เป็น auto โดยรวมๆเนี่ยตัวเครื่องก็ถือว่าน่าสนใจ ในขณะเดียวกันเนี่ยตัวนี้ราคาไม่แพงนะครับอย่างที่ย้ำไปว่าประมาณ 3,000 กว่าบาท เพื่อนๆสามารถไปกดในลิงก์ที่เราใส่ไว้ในใต้ description นะครับแล้วก็ไปกดคูปองส่วนลดของแบรนด์ออนไลน์ช้อปปิ้งแพลตฟอร์มนะครับได้อย่างสบายใจเลยโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับผมวรชาติสุดศรีนะครับแล้วก็รายการ HYPER PIXEL ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับโอกาสหน้าจะมารีวิวสินค้านาฬิกาอะไรที่น่าสนใจอีกไม่ว่าจะถูกไม่ว่าจะแพงเดี๋ยวเราจะมานำเสนอให้แล้วกันนะครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ ของดีบอกเลยสวย
HYPER PIXEL